ขออนุญาต
ค่ะ มอบมอบรางวัลสักนิดนึง
โอเค ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพ่อแม่ ทางประเทศนะครับให้รางวัลน้องหน่อยนะครับเป็นพิเศษสำหรับวันนี้นะครับ
แต่เธอพูดก่อนแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นรูปที่พี่ณนะครับวาดให้เป็นรูปนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ภาพถ่าย ว่าจะเล่นมุกแต่ไม่เล่นดีกว่านะเอาจริงเลย เดี๋ยวมีรางวัลพิเศษให้น้อง ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของพ่อแม่แม่ทั้งประเทศนะครับ ให้สร้อยเส้นนี้นะครับเป็นแทนสายสิญจน์ ที่จะผูกขวัญน้องต้นข้าวนะให้เป็นลูกของพวกเราทุกคนนะครับ ครับ
ใส่เลยใส่ใส่ใส่ให้เห็นเลย ใช้ใช้คอ จำนำได้นะคะลูก
ขออนุญาตอวยพรน้องนะครับว่า เอ่ออยากจะอวยพรด้วยคำพูดจริงๆเตรียมมาแล้วแต่ลืมไม่หมดเลย <laughs> คืออยากจะอวยพรให้ให้ต้นข้าวนะเอ่อให้หนูรักษาความดีของหนู เหมือนกับที่ผ่านมาตลอดเพราะว่าความดีอ่ะ คนที่คนที่ดีอ่ะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เออมันก็เหมือนกับต้นข้าวที่ผ่านมา เหมือนกับ เอ่อ <laughs> พระมหาชนกอ่ะที่เขาว่ายน้ำเจ็ดวันเจ็ดคืนกว่านางเมขลาจะมาเห็นต้นข้าวก็เหมือนกันก็พากเพียรกับความพยายามของหนูเจ็ดแปดปีกว่าพ่อพ่อแม่ทั้งประเทศต่างประเทศด้วย ตอนนี้ลุงมีแฟนคลับเป็นชาวต่างประเทศด้วยนะเนี่ย <laughs> เพราะว่า ใช่ แฟนคลับของต้นข้าวอ่ะแล้วก็มาเป็นแฟนคลับลุงด้วย ที่เขาฝากความคิดถึงมาเยอะมากจนแบบมันไม่ถูก ก็ขอให้ต้นข้าว อ่าอย่าเสื่อมออกจากความดีนะลูกนะแล้วก็อย่า อย่าตกต่ำ อย่าจนนะเจริญรุ่งเรืองไปหน้าครับขอบคุณครับ จบแล้ว คุณยายทุเรียนให้ไปรับรางวัลข้างล่างนู่น
ทุเรียนเนี่ยทุเรียน เดี๋ยวไปรับรางวัลทุกคนนะครับเดี๋ยวยายทุเรียน ให้รางวัลน้องต้นข้าวนะครับ จับตามดูนะครับจับตาดูนะตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เอ่อไปรับรางวัลก่อนดีไหมนะครับ เดี๋ยว นะครับตอนนี้ยังยังอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวยายทุเรียนจะให้รางวัลนะฮะ เอ้ยนะครับ ไปมาได้ไหมเนาะนะครับ ได้ไปถ่ายรูปกับนักร้องเอ่อวงพาราไดซ์ราชบุรีก่อนนะ นะครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เอ่อ ไปหายายทุเรียนนะครับ รอสักครู่นะคนนะฮะ